คุณกำลังฟังตลาดวายพอดแคสต์ประจำวันอังคารที่ 1 กันยายน 2563 รายการที่ทำให้คุณเข้าใจตลาด เข้าใจหุ้น แล้วก็พร้อมสำหรับการลงทุนในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับน้าแดงจรุนพันธ์วัฒนวงศ์เหมือนเดิมนะครับ ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆ เป็นไงบ้างครับ วันนี้ก็จริงๆในเชิงของตลาดหุ้นอาจจะเป็นวันที่ไม่ค่อยดีนะฮะ แต่ว่าในเรื่องราวของข่าวสารเนี่ยผมว่าวันนี้เป็นวันที่สนุกตื่นเต้นอยู่พอสมควรเลยนะครับ ถึงขนาดที่อาจารย์พิษวงศ์สวัสดิ์เนี่ยใน Facebook แกเนี่ยแกบอกว่าวันนี้นะ เป็นประเทศที่หมดศรัทธากับการคลังและการเสี่ยงโชคนะฮะคือแกก็คงหมายถึงเรื่องของการที่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังลาออกนะครับ แล้วก็ผลนะครับหวยที่ออกมาในวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์กันพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ คราวนี้มาเรื่องหุ้นของเรากันดีกว่านะครับ วันนี้ตลาดหุ้นเราเนี่ยก็ถือว่า ปิดไม่ค่อยดีนะฮะปิดลบไป 5 จุดนะครับ ปิดที่ 1,305 จุดนะครับ ก็ติดลบไปประมาณสัก 0.4% ก็ถือว่าแพ้ทั้งเอเชียแล้วก็อาเซียนนะครับ วันนี้เอเชียเนี่ยบวกไป 0.2% นะครับ ส่วนอาเซียนเนี่ยลบไป 0.1% นะครับ โดยความแตกต่างของบ้านเรากับเอเชียวันนี้นะครับ ก็ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องการเมืองล้วนๆเลยนะครับ อย่างที่เล่าให้ฟังในหลายคลิปก่อนว่าในเดือนกันยาเนี่ยจะเป็นเดือนที่มีความเข้มข้นของเรื่องการเมืองไทยเนี่ยค่อนข้างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของม็อบนะครับ มีทั้งม็อบเล็กม็อบใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของการผ่านนะครับ พระราชบัญญัติงบประมาณปี 2564 นะครับ ซึ่งในช่วงก่อนหน้า intro กันนะครับ ในชั้นของกรรมาธิการเนี่ยก็เรียกว่าสู้กันอย่างดุเดือดนะครับ จนสุดท้ายเนี่ยนะครับเรือดำน้ำกระเด็นไปละนะครับ งั้นที่เหลือเนี่ยก็จะไปเริ่มเข้าสภากันนะครับ นอกจากนั้นเองก็จะมีเรื่องของการอภิปรายนะครับ นายกแบบไม่มีการลงมตินะครับ แล้วก็จะมีการเรื่องของกระบวนการแก้ไขนะครับ รัฐธรรมนูญบางมาตราเนี่ยก็จะเริ่มต้นเช่นกันนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับเมื่อตอนบ่ายก็มีข่าวในเรื่องของรัฐมนตรีกระทรวงการคลังนะครับ คุณปรีดีดาวฉายก็ตัดสินใจนะครับยื่นใบลาออกนะครับหลังจากนะครับทำงานได้ทั้งหมด 21 วันนะครับโดยให้เหตุผลแบบคลาสสิกเลยก็คือว่ามีปัญหาด้านของการสุขภาพนะครับ คราวนี้เพื่อนๆเนี่ยโอ้โห inbox มาถามผมมากเลยว่าคิดยังไงกับเรื่องนี้นะครับคือในมุมส่วนตัวของผมนะผมว่าผมเฉยๆกับเรื่องนี้นะเพราะอะไรนะครับมีอยู่ประมาณ5ข้อ อันที่1นะครับถ้าเพื่อนจำได้นะก่อนที่ท่านปรีดีเข้ามาเนี่ยครับกลุ่ม4กุมารนะครับแล้วก็ท่านสมคิดเนี่ยจริงๆแล้วนะเขาก็ได้เตรียมการเรื่องของพรบงบประมาณปี64ไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับแล้วก็ผ่านในขั้นตอนของกรรมาธิการแล้วก็จ่อที่จะเข้าสภาเรียบร้อยแล้วเพราะงั้นในเรื่องของการจัดสรรงบประมาณเนี่ยมันเสร็จสิ้นจบไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่สมัยคุณสมคิดเพียงแค่รอเข้าสภาแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นในขั้นตอนที่คุณปรีดีเข้ามาน่ะก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องของพรบงบประมาณปี64แล้วนะครับซึ่ง งบประมาณปี64เนี่ยมันจะเริ่มใช้ตั้งแต่นะครับวันที่1ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับ อันที่2คือตอนที่เราเจอเรื่องของโควิด -19 นะครับ ท่านสมคิดแล้วก็ศรีกุมารเนี่ยก็ได้เรียกว่าผลักดันเรื่องของพรบรวมถึงพรกเงินกู้4แสนล้านไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับมันท่านปรีดีเข้ามาก็ไม่ได้ข้องเกี่ยวกับประเด็นนี้แหละเพราะว่ามันได้ถูกวางกรอบการใช้เงินอะไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันที่3นะครับก็คือคุณปรีดีเข้ามาเนี่ยนะครับ เพิ่ง 21 วันเองนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการเรียกว่าออกสื่อพูดคุยกันแล้วก็เรื่องของการศึกษาเตรียมตัวในเรื่องของการปรับโครงสร้างการทำงานนะครับแม้ว่าจะมีข่าววงในว่ามีการขัดแย้งนะครับกับรัฐมนตรีช่วยนะครับที่มาจากพรรคพลังประชารัฐอะไรก็แล้วแต่แหละแต่ว่าถ้าดูในแง่ของเนื้องานน่ะคือยังไม่ได้ทำอะไรขับเคลื่อนอะไรนโยบายอะไรใหม่ๆเลยนะครับยังเป็นเรื่องของการปรับตัวอยู่เพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับส่วนประเด็นที่4เนี่ยนะครับอันนี้มองในฝั่งของการเมืองนิดนึงนะครับคือเอาเข้าจริงๆเนี่ยนะครับคือก่อนหน้าเนี่ยถ้าเพื่อนๆจำได้นะครับปีที่ผ่านมานะทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันหมดว่าตอนนี้นะครับกระบี่มือหนึ่งในเรื่องของการกระทรวง ด้านการขับเคลื่อนการคลังเรื่องของนโยบายต่างๆนะทุกคนก็ซูฮกหมดว่าเอ้ยในช่วงที่ผ่านมาคงไม่มีใครเก่งไปกว่าท่านสมคิดแล้วล่ะนะครับเพราะงั้นความคาดหวังเนี่ยมันถูกเรียกว่าเอาไปใส่ในบ่าของคุณสมคิดคุณอุตตมะทีมของแกไปหมดนานแล้วนะครับเพราะงั้นพอคนเห็นภาพที่คุณสมคิดเนี่ยต้องกระเด็นออกไปนะครับแล้วนายกตู่ก็พยายามไปหาคนมาแทนแกนะครับจากการที่กลุ่มคุณสมคิดอาจจะต้องถูกดีดทางด้านการเมืองออกไปนะครับแต่ว่านายกตู่ก็พยายามหาคนมาแทนแกซึ่งจะเห็นว่าใช้เวลาเป็นเดือนเลยคือทาบทามใครก็ปฏิเสธหมดนะครับฉะนั้นคนก็รู้ว่าเนี่ยมือหนึ่งน่ะคือคุณสมคิดแล้วกระเด็นออกไปแล้วไปชวนใครใครก็ไม่มานะครับเพราะงั้นเอาเข้าจริงๆแล้วนะครับคนก็บอกว่าก็ไม่ได้คาดหวังอะไรว่าคุณปรีดีจะเข้ามาทำอะไรได้มากมายนักนะครับอย่างที่บอกในข้อ1ข้อ2คือว่าเรื่องของพรบงบประมาณมันจบไปแล้วนะครับเรื่องของพรบพรกเงินกู้มันก็จะจบไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันจริงๆแล้วนะในข้อที่4คือ ตลาดเองหรือคนเองเนี่ยก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายนะครับจนเกินไปนักต่อคุณปรีดีไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อันที่5นะผมว่าจริงๆแล้วตลาดควรจะต้องชินนะเพราะว่าอย่างที่เล่าให้ฟังข้อที่แล้วคือนายกตู่เนี่ยนะครับแกใช้เวลาสรรหานะครับรัฐมนตรีคลังท่านเนี้ยนะครับแกใช้เวลาเป็นเดือนเลยนะฮะกว่าจะได้รัฐมนตรีคลังขึ้นมากว่าจะมีการโปรดเกล้ากว่าจะมีการเรียกว่าถวายสัตย์แล้วเริ่มทำงานคือใช้เวลากันเป็นเดือนฮะเพราะฉะนั้นพอทำงานได้ประมาณ21วันแล้วออกไปเนี่ยแล้วต้องไปหาใหม่เนี่ยผมว่า ตลาดหุ้นเองก็ชินเหมือนกันกับเหตุการณ์ในลักษณะนี้นะครับเพราะงั้นบนเหตุผลประมาณสัก 4-5 ข้อเนี่ยนะผมก็เลยมองว่าวันนี้นะครับคือถ้ามองในเชิงของการข่าวในเชิงของการเมืองเนี่ยนะครับฝั่งของรัฐบาลอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยตกใจนะครับเสียภาพลักษณ์นะเซอร์ไพรส์นะครับแต่ถ้ามองในเชิงเนื้อหาคอนเทนต์จริงๆแล้วนะครับผมว่า ไม่ได้มีอะไรที่เสียหายรุนแรงมากนักนะครับงั้นสังเกตดูนะหุ้นน่ะถูกกระแทกลงประมาณหนึ่งนะสุดท้ายเริ่มตั้งสติได้แล้วก็กลับมานะครับ เอาล่ะเดี๋ยวก็ต้องดูนะว่าตลาดจะตีความไงอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะคราวนี้เรามาดูภาพของเซตกันบ้างนะครับตอนเช้าเนี่ยอย่างที่เคยให้เหลี่ยมการลงทุนหลายครั้งนะว่าตลาดเช้าเนี่ยโดยเฉพาะช่วงประมาณครึ่งชั่วโมงแรกอ่ะมักจะเป็นตลาดปลอมนะครับคือมันเป็นประเด็นที่คนที่ห่อหุ้นมาเมื่อวานนี้นะครับ take action กันขายทำกำไรนะครับหรือ cut loss อะไรก็ว่าไปมันเป็นภาพของการ take action ของคนที่ห่อมาเมื่อวานนี้นะครับอันที่2คือมันจะเป็นตลาดที่ถ้ามีข่าวอะไรใหม่ๆใหญ่ๆเข้ามานะ มันก็จะเป็นภาพของการ action แรงๆเช่นกันครับซึ่งจะเห็นว่า เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ไม่ได้มีข่าวอะไรใหม่มากมายนักเพราะงั้นในภาพตอนเช้าในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเวลาสังเกตตอนเช้านะ ครึ่งชั่วโมงแรกเนี่ยนะฮะจะเป็นช่วงที่ตลาดมันปลอมนะครับคน take profit ก็ว่ากันไปคนไล่หุ้นก็ว่ากันไปนะครับซึ่งวันนี้อาการก็คล้ายกันคือ15นาทีแรกนะ ลักษณะจะเป็นลักษณะการทำกำไรกันซะส่วนใหญ่นะครับหุ้นก็ลงไปทำจุดต่ำสุดที่ 1,302 ในช่วงเช้านะครับจากนั้นสายๆเนี่ยปรากฏว่าตัวเลขนะครับดัชนี PMI ของจีนน่ะก็ออกมาดีกว่าคาดด้วยนะครับเพราะงั้นตลาดก็เริ่มมาเฮ้ยจีนยังคงเป็นภาพของการฟื้นตัวต่อนะครับเพราะงั้นตลาดหุ้นหลังจากลงไปทำโล 15 นาทีแรกที่ 1,302 นะถ้าเพื่อนสังเกตดูดัชนีก็ค่อยๆไต่ขึ้นไต่ขึ้นค่อนข้างดีเลยในช่วงเช้านะครับแต่นี้พอมาช่วงบ่ายนะครับพอมีข่าวของคุณปรีดีลาออกมาเนี่ยครับก็สังเกตดูคือตลาดหุ้นก็ตกกระจายไว้ก่อนนะครับเสียศูนย์เลยนะครับก็เรียกว่าหุ้นลงนะครับตอนประมาณสักบ่าย 3:30 นะครับแล้วก็ไปทำจุดต่ำสุดที่ 1302 เช่นเดียวกันคล้ายๆกับตอนเช้านะครับแต่ว่าพอตลาดเริ่มตั้งสติได้ผมไม่แน่ใจว่าตลาดคิดเหมือนผมหรือเปล่านะพอเริ่มตั้งสติได้ว่าเฮ้ยมันก็ไม่มีอะไรนี่หว่าเฮ้ยพรบงบประมาณก็ผ่านไปแล้วพรบเงินกู้ก็ผ่านไปแล้วนะครับคุณปรีดีเพิ่งมา21วันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับตลาดก็โอเคไม่เป็นไรนะปล่อยนายกตู่ไปหาคนใหม่สังเกตดูตลาดเขาก็ค่อยยืนขึ้นได้ยืนขึ้นได้สุดท้ายนะก็ขึ้นไปปิดที่ 1,305 จุดได้ก็ติดลบไปนิดหน่อยประมาณแค่5จุดเท่านั้นเองนะครับ คราวนี้มาดูในชุดที่ผลักดันตลาดกันบ้างนะครับวันนี้3ตัวหลักเนี่ยก็จะเป็นตัวของปตท.นะครับบวกมา 0.7% ไม่มีประเด็นอะไร Gulf Energy บวกมา 1.6% ไม่มีประเด็นอะไรนะครับส่วนอันดับ3ก็จะเป็นตัวของ Delta นะครับวันนี้บวกมาประมาณสัก 3% นะครับคือประเด็นของอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยอันนี้ก็ต้องพูดเป็นภาพยาวนิดนึงคือทิศทางของเรื่องของอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ในปีนี้เนี่ยนะครับต้องยอมแล้วว่าดีจริงๆนะครับในเทรนด์ของเรื่องของ 5G เนี่ยมันไม่ได้เป็นเทรนด์แค่ในประเทศไทยไงมันเป็นเทรนด์ที่กำลังเรียกว่า roll out ตัวของ network กันทั่วโลกเลยนะครับเพราะฉะนั้นความต้องการในเรื่องของ power supply ที่ใช้ในเรื่องของ substation ต่างๆนะครับรวมถึง ความต้องการพวกเซมิคอนดักเตอร์นะครับที่ใช้ในทำมือถือ handset ต่างๆเนี่ยก็เรียกว่าค่อนข้างดีถึงดีมากเลยในครึ่งปีหลังนี้นะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีตัวของอิเล็กทรอนิกส์อยู่นะผมว่าสบายๆนะครับแม้ว่ามันจะมีประเด็นเรื่องของค่าเงินบาทที่บางทีมันจะวนเวียนกับความแข็งค่าเหวี่ยงกันขึ้นมาบ้างนะครับแต่ว่าในภาพใหญ่ในแง่ของ volume น่ะมันดีทั้งปีอยู่แล้วนะครับเพราะงั้นวันนี้เดลต้าก็ฟื้นตัวขึ้นมาได้บวก 3% นะครับ คราวนี้ถ้าดูในแง่ของกลุ่มหุ้นนะครับที่เคลื่อนไหวในเชิงบวกวันนี้นะมีกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจนะครับอย่างที่เคยเล่าให้ฟังไปเมื่อ2เดือนก่อนที่เราเห็นนะครับ action ที่นักทุนสถาบันนะเข้ามาซื้อ Big Lot นะครับที่หุ้นอย่างตัวของคาราบาวกรุ๊ปนะครับ ตัวของOSP นะครับซึ่งตอนนั้นนะผมให้เหลี่ยมคือว่า นักทุนสถาบันกล้ามาซื้อ Big Lot จากผู้บริหารในราคาที่สูงมากนะแปลว่าเขามองการไกลกว่านั้นนะครับซึ่งวันนี้นะครับมันก็เริ่มเกิดอีกครั้งหนึ่งแต่ไม่ใช่เป็นเชิงของ Big Lot นะแต่ว่าเป็นการเคลื่อนไหวของหุ้นเครื่องดื่มอื่นๆนอกเหนือจากตัวของคาราบาวแล้วก็ OSP นะครับวันนี้เนี่ยอิชินะครับอิชิตันนะของคุณตันนะฮะวันนี้บวกมาถึง 11% นะครับก็ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวของเซเป้เนี่ยบวกมาถึง 9% เลยนะครับเข้าไปคุยกับน้องนนท์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องเครื่องดื่มสุขภาพนะแกก็เล่าให้ฟังว่าในตัวของอิชิตันเนี่ยนะครับเขากำลังมีโปรเจกต์อันหนึ่งก็คือจะออกเครื่องดื่มที่เรียกว่า functional drink นะครับก็คือเครื่องดื่มที่ดื่มแล้วสุขภาพดีเนี่ยมีวิตามินซีอะไรก็ว่ากันไปนะฮะเขาบอกว่าเดือนกันยาตุลาเนี่ยจะออกมาอีก2ตัวนะครับเพราะฉะนั้นในตลาดอ่ะก็จะมีเครื่องดื่มในลักษณะนี้เพิ่มขึ้นมานะครับหลังจากเราเห็นตัวของซีวิตก็มีแล้วนะฮะอะไรก็ว่ากันไปนะครับส่วนตัวของเซเป้เองเนี่ยนะครับก็เป็นอาการลักษณะที่ว่าครึ่งปีหลังเนี่ยแนวโน้มก็น่าจะฟื้นตัวด้วยนะครับแล้วก็ไอตัว functional drink ที่ขายอยู่แล้วเนี่ยก็จะได้ลดภาษีด้วยนะครับจาก 10% เหลือ 3% แล้วก็เรื่องของการควบคุมต้นทุนก็ยังคงทำได้ดีเพราะฉะนั้นความหวังของเซเป้ในการฟื้นตัวในครึ่งปีหลังนะก็มีค่อนข้างสูงมากนะครับเพราะงั้นวันนี้เราก็เลยเห็นภาพที่หุ้นกลุ่มเครื่องดื่มที่เป็นแถว2นะเริ่มมาเล่นกันแล้วนะอิชิแล้วก็ตัวของเซเป้นะฮะ ส่วนชุดที่กดตลาดเชิงลบวันนี้นะครับก็จะมีตัวของ CPF นะติดลบไป 2% นะครับ ไปคุยกับพี่พีทนะพี่พีทก็เล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้ว ยังถือว่าแข็งแรงมากนะแม้ว่ามันจะมีข่าวว่าเรื่องของอาหารสัตว์พวกกาก ว่าถั่วเหลืองเนี่ยมันอาจจะขยับขึ้นมาบ้างเล็กน้อยนะแต่ว่าในภาพของราคาขายนะครับไม่ว่าจะเป็นหมูนะครับไม่ว่าจะเป็นไก่เนี่ยก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะครับเขาบอกว่าหมูที่เมืองไทยเนี่ย ตอนนี้นะครับแต่อยู่80 บาทต่อกิโลแล้วนะครับแล้วก็ที่เวียดนามน่ะ 80,000 ดองนะต่อ1กิโลนะครับงั้นพี่พีก็บอกว่าแนวโน้มเนี่ยไตรมาส3น่ะน่าจะเป็นงบที่ดีมากๆของ CPF เลยนะครับเขาบอกว่าน่าจะดีที่สุดในปีนี้ด้วยซ้ำไปนะครับแต่ราคาหุ้นเซลงมา 2% นะครับบางคนก็เอาไปผูกว่าเฮ้ยหรือว่า CPF เนี่ยจะไปซื้อ Red Lobster หรือเปล่าเพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยมันมีข่าวว่าทาง TU เนี่ยก็มีการตัดสินใจนะครับซื้อหุ้นนะครับตัวของ Red Lobster เพิ่มอีก 13% นะครับจาก กองทุนที่ชื่อว่า Golden Gate นะครับ Private Equity Fund นะครับก็อันเนี้ยคนก็กลัวว่าเฮ้ย CPF จะไปร่วมซื้อหรือเปล่า เพราะว่านอกจากข่าวว่า TU ซื้อแล้วนะเขาบอกว่าไอ้ Golden Gate Private Equity Fund นะก็จะขายหุ้นส่วนที่เหลือด้วยอีกประมาณสัก 51% นะครับให้กับนักทุนภายนอกนะครับซึ่งตามเนื้อข่าวนะก็จะมีบอกว่าผู้อดีตผู้บริหารของ Mint นะครับแล้วก็เจ้าของของ MK Suki เนี่ยก็จะไปร่วมซื้อในตอนนี้ด้วยคนก็กลัวเฮ้ย CPF จะไปร่วมซื้อด้วยหรือเปล่าวะนะฮะแต่ว่าพี่พีก็เช็คมาแล้วว่าตกลง CPF ก็ไม่ได้ไปร่วมนะเพราะงั้นประเด็นของ CPF น่ะก็ยังคงเป็นเรื่องที่งงๆอยู่ที่ราคาหุ้นมันลงค่อนข้างแรงแต่ว่าจริงๆในเชิงของปัจจัยพื้นฐานนะยังคงถือว่าแข็งแรงมากนะครับส่วนตัวอื่นๆที่ปรับตัวลงเนี่ยก็จะเป็นตัวของ CPO นะลบไป 0.8% แล้วก็กสิกรไทยลบไป 1.8% นะครับ2ตัวนี้ก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรใหม่มากมายนักนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสรุปหน้าหุ้นวันนี้เนี่ยอาจจะดูยากนิดนึงเพราะว่าข่าวของคุณปรีดีเนี่ยมันมาช่วงเย็นๆนะครับตลาดมันก็เลยมั่วเป็นเรียกว่าฝุ่นตลบอยู่ก็เลยเป็นภาพที่ดูไม่ค่อยออกนักว่าแต่ละกลุ่มมันจะเคลื่อนตัวไปทางไหนมันค่อนข้างจะมั่วนะแต่ว่าถ้าจะดูเป็นกลุ่มที่พอจะเห็นชัดๆนิดนึงเนี่ยมันก็จะเป็นกลุ่มของเครื่องดื่มนี่แหละนะครับอย่างอิชิแล้วก็เซเป้เนี่ยที่วันนี้เคลื่อนไหวได้ค่อนข้างดีไปพร้อมๆกันนะครับ ส่วนผู้เล่นในตลาดวันนี้นะครับนักลงทุนสถาบันก็ตกใจข่าวคุณปรีดีนะหลังจากแกซื้อติดกันมา6วัน 11,000 ล้านวันนี้ก็พลิกเป็นขายละ 1,361 ล้านบาทนะครับส่วนนักลงทุนต่างชาติแกธงแกชัดเจนอยู่แล้วนะครับแกมาเพื่อขายนะครับวันนี้ก็ขายอีกเป็นวันที่4นะครับวันนี้ขายไป 1,490 ล้านบาทรวม4วันเนี่ยก็ 14,000 ล้านบาทแล้วนะครับงั้นเป็นภาพพฤติกรรมที่กองทุนเองยังคงตกใจนะครับยังตั้งสติไม่ได้ก็เลยเป็นภาพของการตกใจขายอยู่ประมาณสัก 1,300 นะครับส่วนต่างชาติก็เป็นธงของการขายอยู่แล้วอย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับ PE ratio ของตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยตอนนี้มันอยู่ที่ 22.4 เท่านะครับแต่นะครับเรียกว่า2 standard deviation ไปแล้วในขณะที่การเติบโตของ EPS เนี่ยยังคงเป็นภาพของการปรับประมาณการลงอย่างต่อเนื่องนะครับในขณะที่ตลาดหุ้นต่างประเทศเนี่ยมันดูจะมีความเซ็กซี่กว่ามันมีการโตที่ชัดเจนกว่าก็เลยทำให้นักทุนสถาบันขายหุ้นบ้านเราแล้วก็อาจจะไปลงทุนในตัวของตราสารหนี้หรือว่าตัวของหุ้นในประเทศเขาเองนะครับส่วนมูลค่าการซื้อขายวันนี้เนี่ยก็อยู่ที่ 48,600 นะฮะ30 กว่าล้านบาทก็ลดลงไปประมาณสัก 10% ก็เป็นการลงแบบแผ่วๆนะฮะ เอาละครับคราวนี้มาเรื่องของแผนการลงทุนในวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เนี่ยนะครับมีเพียงแค่2เรื่องที่เราต้องตามนะครับคืออันที่1ก่อนนะครับมาดูว่านักทุนต่างชาตินะครับรวมถึงนักทุน สถาบันบ้านเราเนี่ยนะเขาจะตีความการลาออกของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณปรีดีดาวฉายอย่างไรนะครับดูว่าเขาจะตีความยังไงถ้าเกิดว่าเขาตีความเหมือนกับที่ผมกล่าวเกริ่นให้ฟังในไอเดียผมในตอนต้นรายการนะผมคิดว่าตลาดก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับก็น่าจะเป็นภาพที่โอเคไปเล่นประเด็นอื่นไปเพราะว่ามันไม่ได้มี Impact อะไรกับเรื่องของ เชิงเศรษฐกิจในเรื่องของนโยบายในระยะนี้อยู่แล้วนะครับอาจจะเพียงแค่ว่าเสียอารมณ์นิดหน่อยนะครับต้องมารอกันอีกละนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดตลาดนะฮะกองทุนหรือต่างชาติมองว่าโอ้โหเป็นอะไรที่ผิดหวังเลวร้ายมากนะครับอันนี้มันก็อาจจะตลาดอาจจะลงก็ได้นะก็อยู่ที่ว่าเขาจะตีความยังไงอันนี้ไม่รู้จริงๆลองดูตอนเช้าก่อนละกันช่วง15นาทีแรกนะครับส่วนประเด็นที่2ที่ต้องตามเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในคืนนี้นะครับวันนี้นะครับสหรัฐจะมีการประกาศตัวเลข PMI นะครับภาคการผลิตนะครับอันนี้จะประกาศ2สถาบันเลยนะครับจะมีตัวของทางการนะครับก็คาดว่า 53.6 นะครับแล้วก็ฝั่งของสถาบัน ISM นะคาดว่าจะอยู่ที่ 54.5 นะครับซึ่งเป็นภาพของการฟื้นตัวทั้งคู่เลยนะครับก็คิดว่าน่าจะภาพน่าจะคล้ายๆกับประเทศจีนนี่แหละที่หลังจากผ่อนคลายแล้วนะตัวเลขต่างๆมันก็เริ่มขยับขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ คราวนี้มาที่สุดท้ายนะฮะแผนการลงทุนในวันพรุ่งนี้นะครับเนื่องด้วยว่าเซ็ตเนี่ยปิดที่ 1,305 นะครับซึ่งมันจ่ออยู่ที่แนวรับสำคัญนะครับ 1,300 ถ้วนนะครับก็อาจจะพูดยากนิดนึงว่าไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้ตลาดจะตีความเรื่องคุณปรีดียังไงนะครับถ้าตีความว่าไม่มีอะไรมันก็เด้งเลยหรือถ้าตีความว่ามันแย่มากมันก็คงจะลงต่อนะครับเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ผมว่า ช่วงเช้าเอางี้ดีกว่านะครับเราเฝ้าแล้วกันไหนๆคอนเซปต์ของเราก็คือตลาดบ่ายตลาดเย็นน่ะเป็นตลาดจริงอยู่แล้วตลาดเช้าเป็นตลาดปลอมเพราะฉะนั้นเราปล่อยให้ของปลอมเนี่ยมันเคลียร์กันให้เสร็จในตอนเช้าก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าถ้าภาคบ่ายเนี่ยนะครับมันยืน 1,300 ถ้วนได้นะผมว่าค่อยเริ่มเข้าไปเก็งกำไรก็ได้หรือเริ่มเข้าไปเก็บหุ้นก็ได้นะครับส่วนคนที่มือคันจริงๆนะครับก็เอางี้ละกันนะครับช่วงเช้าเปิดมาครึ่งชั่วโมงแรกลองดูนะครับว่าหน้าหุ้นเนี่ยนะครับมันเล่นเกาะกลุ่มอยู่ใน sector ไหนกลุ่มไหนนะครับเราค่อยเข้าไปตะลุมบอลก็ได้อย่างวันนี้นะครับภาพมันชัดเลยเปิดมาชั่วโมงนึงเนี่ยหุ้นกลุ่มเครื่องดื่มเนี่ยมันเล่นกันเด่นมากเลยอีชิบ้างตัวของเซเป้บ้างอ่ะอันเนี้ยก็เข้าไปเล่นได้เช่นกันมันพรุ่งนี้ดูเหลี่ยมแล้วกันครึ่งชั่วโมงแรกมันเล่นกลุ่มไหนสำหรับคนมือคันนะก็เข้าไปเก็งกำไรในกลุ่มนั้นแต่ว่าอยากจะเน้นย้ำว่าถ้าจะไปเล่นกลุ่มไหนก็ตามนะผมว่าช่วงเช้าอย่างน้อยเนี่ยเซ็ตต้องไม่หลุด 1,300 นะถ้ามันยืน 1,300 ได้ตอนเช้ากลุ่มไหนมันมาครึ่งชั่วโมงแรกนะคุณก็ตามเข้าไปตะลุมบอลได้พอไหวนะสำหรับคนที่มือคันนะแต่คนที่เป็นสายกลัวนะผมว่าตลาดเช้าปล่อยมันเล่นไปนะครับเราเอาตลาดจริงตลาดบ่ายตลาดบ่ายยืน 1,300 ได้นะค่อยเข้าไปว่ากันอีกทีหนึ่งสำหรับคนที่ ค่อนข้างจะกลัวกับเรื่องของภาพตลาดนะครับ โอเคนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรายการตลาดวายพอดแคสต์นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ ช่วงนี้ตลาดหุ้นอาจจะยากนิดนึงอึดอัดนิดนึงแต่ว่าอย่าทิ้งตลาดนะครับเพราะว่าตลาดเนี่ยพร้อมที่จะกลับตัวได้ตลอดเวลานะครับอย่างเมื่อเช้าเนี่ยคุยกับน้องนนท์คือว่าตอนนี้นะครับมีวัคซีนที่รอที่จะเปิดเผยผลการทดลองในเฟสที่3อยู่ถึง3วัคซีนนะฮะซึ่งถ้าเกิดว่าผ่านได้สักวัคซีนหนึ่งปุ๊บเนี่ยคราวนี้มันจะสามารถผลิตแล้วก็จำหน่ายนะไปได้ทั่วโลกเลยเพราะฉะนั้นเรื่องของความกังวลเรื่องโควิด -19 น่ะมันเรียกว่าเข้าจุดไคลแม็กซ์และมันใกล้จบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตลาดอาจจะยากนิดนึงแต่อย่าเพิ่งเบื่อนะครับพยายามเฝ้าติดตามตลาดไว้เดี๋ยวมีประเด็นอะไรผมจะมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆในทุกวันตอนเย็นๆแล้วกันกับรายการตลาดวายพอดแคสต์นะครับเอาละครับเย็นนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ